สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พบกับเก๋ชวนชิมนะจ้าจ้าสำหรับมื้อนี้ ก็อีมาเฮ็ดวุ้นมะพร้าวจ้า ค่ะเราก็มาเบิ่ง ส่วนผสมกันเลยนะจ้าว่ามีอหย่างแดนะจ้าก็อีมีเป็นวุ้นมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมนะจ้า แล้วก็มีเป็น น้ำตาลน้ำตาลเครื่องโลนะจ้า มีเป็นเกลือป่นจ้า จ้าเราก็มาลงมือเฮ็ดกันเลยนะจ้า ค่ะก่อนที่เราอีนำไป เฮ็ดวุ้นมะพร้าวน้ำหอมเราก็มาช้อนน้ำมะพร้าวกันก่อนนะจ๊ะ ค่ะเราก็ มีที่กรองค่ะ เราต้องกรองเศษมะพร้าวออกนะจ๊ะ พอเราได้น้ำมะพร้าวแล้วเราก็มาขูดเอาแต่เนื้อนะจ๊ะเนื้อเนื้อมะพร้าวที่อ่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ ก็จะอร่อยนิดนึงนะ จานนี้จ้าเราก็ได้น้ำมะพร้าวของเราแล้วนะจ๊ะจ้าเราก็นำผงวุ้นที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะจ๊ะ ค่ะพอเรานำผงวุ้นลงไปเราก็ คนให้ผงวุ้นแตกตัวเลยนะจ๊ะ เราก็คนไปเรื่อยๆจนว่าผงวุ้นละลายนะจ๊ะ ค่ะยังไม่ได้ ค่ะเราก็คนไปเรื่อยๆให้ผงวุ้นละลายนะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยให้ผงวุ้นเสร็จตัวกันนะจ๊ะอิ่มน้ำกันนะจ๊ะ ค่ะเราก็รอให้ผงวุ้นอิ่มน้ำประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะจ๊ะเราก็มาขูดเนื้อมะพร้าวรอกันเลยนะจ๊ะ ค่ะนี่ก็ ตัวขูดมันก็คือเขาเรียกว่าเล็บแมวนะจ๊ะ ค่ะเราก็มาขูดเนื้อมะพร้าวกันรอเลยนะจ๊ะ ค่ะนี่ค่ะ มะพร้าวอ่อนเฮากะขูดแล้วแล้วนะจ๊ะ ค่ะเฮากะไปเคี่ยววุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาเลยจ้า ค่ะเฮาก็มาเคี่ยววุ้นกันเลยนะจ๊ะเฮาก็ ใส่ไฟกลางๆนะจ๊ะ จ้านี่จ้าวุ้นเฮากะสุกแล้วนะจ๊ะเฮาก็นำเกลือลงไปเลยจ้ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่เราใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวนะจ๊ะเพื่อที่ให้วุ้นเรา เป็นสีขาวนะจ๊ะ จ้าเราก็คนจนน้ำตาลเราละลายแล้วนะจ๊ะเราก็ นำมะพร้าวเราลงไปเลยจ้ะ เราก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ามะพร้าวเราจะสุกนะจ๊ะ มะพร้าวเราก็สุกแล้วนะจ๊ะจ้าเราก็ไปเทใส่ถาดกันเลยนะจ๊ะ จ้าวุ้นแล้ววุ้นกับมะพร้าวเราก็สุกแล้วนะจ๊ะเราก็มาเทใส่ถาดกันเลยนะจ๊ะ จ้าได้จ้าเฮาก็เทใส่ถาดเสร็จแล้วนะจ้าเฮาก็รอให้ วุ้นของเฮา มันแข็งตัวนะจ้า จ้านี่จ้าวุ้นมะพร้าวเฮาก็แข็งตัวแล้วนะจ้าเฮาก็ มาปัดเบิ่งกันเลยนะจ้า นี่ค่ะ โอ้ นี่จ้าวุ้นมะพร้าวเฮาก็เสร็จแล้วนะจ้า จ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เก๋ได้เลยจ้าแล้วก็อย่าลืมชมคลิปต่อๆไปของเก๋ได้เลยจ้า จ้าสำหรับมื้อนี้เก๋ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า